ตัวอะไรก็ได้ที่แม่งไม่ซ้ำไอ้แล้วแม่งห้าสิบไวชิบหาย ไปเรียกเพื่อนมาดูไปไปเรียกเพื่อนมาดูไปมา ผม quest ยังไม่ต้องทำแม่งละ อันนี้นะสุ่มวิวัฒนาการดิจิมอน แรกมา <coughs> ไปเรียกเพื่อนมาดูไปไปเรียกเพื่อนมาดูไป ได้อะไรเพิ่งมายังไม่ได้ครับยังไม่ได้ สาม เอส บวกจะโกนไม่ใช่ครับฟังดีๆก่อนฟังดีๆก่อนตามคลิปที่บอกคือตัวหลักต้องได้ โอ เอ็กซ์ เท่านั้นถึงจะโกนหัวตัวอื่นไม่นับส่วนตัวเด็กสี่ตัวถ้าตัวไหนได้ สาม เอส บวกนั่นคือเปิดกล้องครับเวลา live stream จะเปิดกล้องตัวหลักหมื่นเลยคุณแค่โกนหัวคุ้มนะโอ้โห ก็ไม่ไหวนะคนอื่นมันไม่ได้รู้กับผมนี่ถ้า สาม เอส บวกจะเป็นเซาหลินไม่ใช่ครับเฉพาะ โอ เอ็กซ์ ตัวเดียวครับเหมือนจะได้เห็นคนโกนหัวยังไงไม่รู้แค่โกนหัวก็ไอยจะพอเหรอโอ้โห คุณแค่โกนหัวมันก็น่าจะเยอะแล้วนะให้เปิดให้เปล่าไม่เป็นไรครับได้อะไรเพิ่งมาอันนี้ยังไม่ยังไม่ได้นะ โดนแน่ เอ เอ็กซ์ แต่วันนี้บอกอยากได้ โอ เอ็กซ์ รอดูอยู่นะผมได้ โอ ที สีม่วงดุกชินผมมีสูตรไปเปิดแมป X ครับ เนี่ยเตรียมโกนไปเดี๋ยวผมก็งอกครับเพนสู่เจ้าวาดสภาพ ผมคุณก็เหมือนถั่วงอกแหละเดี๋ยวก็ขึ้นโอ้โหแต่มันไม่ใช่ตอนนี้ไงไปสุ่มที่ไหนดีนะ ไปสุ่มที่ไหนดีนะ หลวงพี่ TOPTEN โอ้ยไอ อยากเห็นร้องไห้ไปโกนผมไป เอ เอ็กซ์ มาแน่ทรงนี้ผมเปิด Dark Tower ไม่เคยได้ซ้ำออกไวรัสเยอะ ไปไหนดี ต้องต้องเอาลูกรักออกมาก่อนลูกรักตัวโชคดีถ้าไม่ใช่ โอ เอ็กซ์ โกนหมออ้อยได้ไหมอะไรอ่ะหมออ้อยเฉยสุ่มแดดดีสุดดีสุดใช่เหรอ ไม่เอาดีกว่าผมไม่ค่อยชอบสุ่มแดดสุ่มแดดทีไรแม่งเฮี้ยทุกทีเลยผมส่งพลัง เอ เอ็กซ์ ไปแล้วครับขอให้ได้เบลชินครับโอ้ ไอ้เหี้ยแต่ละตัว อ่าเลือกแล้วไปที่ map เวอร์ชันแม่งก็ไม่เคยได้เลยดี ไปที่นี่เลยดีกว่า พื้นที่ปลอดภัยกูดูดิมันจะปลอดภัยจริงหรือเปล่า ปีสามมาเนี่ยแหละเนี่ยโลกสีชมพูโอ้ยกัดฟันไว้คุณคุ้มโอเอ็กผมไปตะวันตกผมที่นี่แหละ โอ้ ขอแล้วนะอย่า อย่าออก โอ เอ็ก ขอเป็นซูซาชิน ไม่ก็ เอล เอ ขอสองตัวนี้ดีกว่า เอานะ จะเปิดแล้วนะ สีชมพูแบบนี้ก็ โอ เอ็ก แน่เลยขำรอเลยเฮ้ยยัง โอ้ย เอานะจะกดแล้วนะ เฮ้ยกูลืมปิดเพลงเลย มา พร้อมหนึ่ง สอง สาม ตัวอะไร ตัวอะไร โอ้ยคิดตื่นเต้นว่ะเฮ้ยตื่นเต้นว่ะ ตัวอะไรอ่ะ
Nice.
โอ้โห โอ้ไอ้เหี้ยซากุยะ คอยยังชั่วกูไม่ต้องโกนผมแล้วโอ้ย โอ้ย คอยยังชั่วกูรอดตัว โอ้กูนึกว่ากูจะต้องโกนหัวซะแล้ว โอ้ใช่ไงยังดีไม่ซ้ำแล้วไม่ต้องโกนหัวด้วยเอ้ ไม่ต้องโกนหัวอ่ะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ละกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe TOPTEN ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่โย